สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา 3 คนอีกครั้งนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น Reaction กับอนิเมะดินแดนไข่มุกอัศจรรย์ใน EP ที่ 42นั่นเองก็เมื่อหลังจาก EP แล้วก็ยังเป็นการต่อสู้ระหว่างเผ่ามารสวรรค์เนาะนะครับกับทางของฝั่งเผ่าลันเกอร์ซึ่งเขาก็แบบเปิดดีลแบบประลองกัน
อืม อ่ะฮะ
ใช่
ส่งแบบว่าคนที่ระดับประมาณนั้นของมารสวรรค์นั้นมาสู้อะไรอย่างนี้ ปรากฏก็กำลังแบบดุเดือดเลยเนาะนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อของการ Reaction ของตัวอนิเมะเรื่องนี้ใน EP ที่ 42 นะครับ
ตอนที่ 42
ยูนิคอร์นดำ
ฮะ กายมารสวรรค์ของเย่หมิงยูนิคอร์นเขี้ยวหนุมาน
ยูนิคอร์นเคียวหนุมาน
ไม่นึกว่ามนุษย์สองคนนั้นคงจะบีบให้นางใช้ผลแห่งการกลืนวิญญาณ นี่เป็นร่างรบทรงพลังที่สุดของนางหลังประสานกายมารกายเทพ ถูกต้อง เผ่ามารของข้ามีสองร่างกายมารและกายเทพ กายเทพที่เป็นรูปร่างมนุษย์เหมาะกับการฝึกฝนที่สุดส่วนร่างมารคือสภาพของการสู้รบ เหมาะกับการสู้รบมากกว่าแต่เผ่าอ่อนแออย่างมนุษย์กลับมีร่างกายเทพเหมือนกับเรา เจ้าเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมข้าถึงอนุญาตให้เกิดศึกนี้ขึ้นมาเนี่ย ถึงจะเป็นเช่นนี้ มนุษย์สองคนนั้นก็จบสิ้นเพียงเท่านี้แล้วล่ะ ฝ่าหวานี่เป็นการโจมตีวิญญาณรีบคิดหาวิธีเร็ว พลังของกฎแห่งเวทข้า
อุ้ยโอ้
มีคู่ไร้เทียมทาน
อ้าว ยังไง
ชะตาเชื่อมประสาน
ไม่ได้
ไม่ได้
ปึ้มเพิ่มบัฟลมไฟ
ไฟ น้ำ
น้ำ
อัศมี
เออ
รวม ย่า
ปึ้ม อุ้ย
โอ้สีสวย
ฮึบ
พวกเจ้า
เออ เอา
อืม
ว้าย โอ้
อย่าพลาด ครั้งนี้ไม่ปล่อยพวกเจ้ารอดไปได้แน่ อย่าพลาด
อ้า
มาไม้นี้อีกแล้ว
เอา
สลับตัว
เฮ้ย สลับตัว
เป็นยังไงฝาหน้าตายพี่หลานเกอเก่งกว่าใช่ไหมล่ะเฮ้ย เจ้าปัญญานิ่ม ไปไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย ย่า
โอ้โหกี่ชั้นวะ
อ๋อกี่ชั้นเออ
ยกที่หนึ่ง
<laughs> เป้งเหรอ
อะไรคือปัญญา ปัญญา คือการสร้าง
ปัญญาคือการสร้าง
ใครบอกว่าเราจะหนี
เออดาบคู่เว้ย
ท่าใหม่
เออท่าใหม่ โอ้โห
ไปตายซะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยหนีหนีหนีคนหนีเร็ว
มาเลี้ยว เลี้ยวอะดิเลี้ยวกลับมา
ออกไปเอาเจ้าเว้ย
อ้า
อุ้ย ตายไหมเนี่ย ตายเถอะขอร้องละ
ตายหน่อยไม่ตายก็ไม่รู้จะทำไงละ
เออตายเถอะ
บัฟเยอะเกิน
อุ้ยเขาแตก
อ๋อ
พวกเรา ชนะแล้ว ชนะแล้ว เราชนะแล้ว
ดีใจก็ดีใจแต่ดันอยู่
เออแต่ก็ต้องดันอยู่เหมือนกัน
เผ่ามารไม่ใช่จะเอาชนะไม่ได้ มนุษย์ก็สามารถเอาชนะมารสวรรค์ได้ <laughs> จนตรอกจริงๆไร้ค่า
เออ ตายแล้วมั้งนะ
ฮะ
ยัง
ออกไปรับตัวมา
เบร อย่าร้องไห้นะ
เออ
นี่ก็คือความลึกล้ำของไข่มุกอัศจรรย์น่าสนใจ แต่ว่า ข้ายังอยากเห็นสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านี้ ชีหมิง ต่อเลยเถอะ
อ้าว
ก็คือไม่มีพักต่อเลย
เออ
เออกูเหนื่อยนะ
ถ้าคิดว่าเอาชนะเย่หมิงได้แล้วจะเอาชนะข้าได้เนี่ยข้าพูดได้เพียงแค่พวกเจ้าไร้เดียงสาเกินไปแล้ว
ระวัง
แล้วแต่มึงเถอะอีแจ็คกี้
เออ เอาเปรียบเนาะ
ไม่มีใครเก่งเท่ามึงละ
เร็วเหลือเกิน
อย่านึกว่าข้ามองไม่ออกนะมีเพียงร่างกายของพวกเจ้าสัมผัสกันจึงจะไปถึงขั้นดาราเทวาได้เพียงแต่การเชื่อมต่อของพวกเจ้า ก็จะเหลือแค่มนุษย์ขั้นที่9เท่านั้น ไป
เรียกหลัวเฟิงมาจัดการที่นี่ที
อยากเห็นแม่กลับมาตอนเนี้ย
นี่
เพราะแม่เขาเป็นร่างเด็กเหมือนกันดิ
ฟาวา
นี่
เฮ้ย
อ่าฮะฮะ ฮะ
อ้าว
อ่ะ
เอ้ยมันไหวตัว
เฮ้ยแข็งว่ะอ้าว
เอ้า
คนเจ้าเล่ห์
เข้ามาสิ
นี่ ในอาณาเขตมารสวรรค์เขาก็เคลื่อนย้ายได้งั้นเหรอ
ไม่ให้
ไม่ให้ไม่ให้ จับต่อต้องจับแยก
เออ
ห้ามอยู่รวมกัน
เฮ้ย
เฮ้ย ดึง
เออ อ่ะเร็วนักใช่ไหมเออ
เผ่าความเร็วของเผ่าเรา
เชี่ยวชาญเรื่องความเร็วเป็นที่สุด กลยุทธ์ความเร็วของเขา
เออ
ดูเหมือนจะไม่ได้ผล
เพราะการรบของมนุษย์สองคนนี้ แตกต่างกับตอนสู้กับเย่หมิงโดยสิ้นเชิงนะสิ น่าสนใจ ดูถ้าเราจะรู้จักเผ่ามนุษย์น้อยเกินไป จริงๆซะแล้วล่ะเฮ้ย
คุณพี่พูดคำว่าน่าสนใจทั้งหมดกี่ครั้ง
จริงๆหนีสิ
คืออยากรู้แค่พลังไข่มุกไง
เออ
ยากแล้ว
ว่ามันดียังไงเออ
มีอะไรยังไงเออ
เดี๋ยวค่อยชิง
พวกเจ้าคิดว่าแปดร่างจะหยุดข้าได้อย่างนั้นเหรอ ฮะ
อสนีบาตหมื่นฟาด
หมื่นฟาด
หมื่นฟาดคือฟาดหมื่นครั้ง
ค้างคาวกระจังเลือด
อุ้ย อ๋อเป็นค้างคาว
เป็นแบบนี้ไม่ไหวนะ เจ้ามีวิธีไหม อาวุธของเขาเป็นทองคำ
ต้องใช้ธาตุอะไร
ทองสร้างน้ำ
เออ
หนึ่งในกฎแห่งเวทน้ำก็คือ แข็งตัว
แข็งตัว
อ๋อทำให้แข็งตัว
ฉันจะให้เห็นกฎแห่งธาตุของคัมภีร์มหาเทพขั้น10
โอ้โห อ๋อใช้คลื่นเสียงโซน่า
โอ้ใช้เครื่องเสียง
คลื่นความถี่ต่ำหรือว่านี่จะเป็นพรสวรรค์ของเขา
มันจบแล้ว ตายซะเถอะ
เราใช้เสียงสูงสู้ได้ไหมลูกกรี๊ดใส่มันอะไรเงี้ย
กรีดใส่หูมัน
หายไปไหนแล้ว
เออ กรี๊ดใส่หูมันนะ
เจ้าเก๋อ พวกเขาล่ะ
อย่าร้อนใจ พวกเขาต้องใช้วิธีที่เราไม่รู้ซ่อนตัวอยู่แน่
เขารับมือยากยิ่งกว่าเย่หมิงซะอีก
ขอฟื้นพลังก่อน
ความสามารถของเขาน่าจะเกี่ยวข้องกับความเร็ว เจ้าหมายถึงต้องหยุดความเร็วของเขาเหรอ
ชอบมากมานั่งคุยกันก่อน
ใช่
พักเบรก
<laughs> ข้ามีวิธี น่าเบื่อ ไป ข้าให้ตาย
เออพักยก
พักแป๊บเดียว ชีดอกก็ไปเลย
ทำตัวเป็นเด็ก เฮ้ย อยู่นี่
ไปพักมา
พันธนาการฟ้าดิน
โอ้
มันเร็วมันเร็ว
โอ้ยโคตรเท่
เฮ้ย
เป่าเหรอ
เล่นเสียงใช่ไหม
เออ
<laughs> นั่นไงกูว่าแล้ว
เออ
เจสซี่
เจสี่มาละ
โอ้โห เออขังอยู่ในนี้แหละ
เออเออเออ
มาลายไปซะ
เฮ้ยเสียงแม่ปะ
มาลายเออเหมือนเสียงแม่
เสียงแม
มาลายไป่ซะ
กับแม่ปะเนี่ยสีแดงเนี่ย
เออ
เชื่อมกันหรอ
หืม
แต่ว่าเสียงของเป่าจริงนะ
มันจบแล้วไปตายซะ
เออ สีแดงอ่ะ
อุ้ย ตายเอาให้ตายอีเนี่ย อุ้ย
ไม่
เออไปซะมึง
ไม่ทันแล้วจ้ะ
นี่
กฎแห่งการทำลายล้างเหรอ เอ้ย
เออดูก็ต้องดูต้านก็ต้องต้าน
เป็นไงวะน่ะ
แอกละ
ขังข่าวย่าง
เออ
อ๋อมาเอาไปแล้ว ขอเอาไปก่อนนะจ๊ะ
เอาไปก่อน
เป็นไปได้ยังไงกัน มนุษย์สองคนนี้ควบคุมพลังกฎแห่งเวทได้
กดแห่งเวท
น่าสนใจจริง
ข้ามองไม่ผิดแน่แม้จะแค่นิดเดียว แต่มันคือกฎแห่งการทำลายล้างจริงๆด้วย ความพร้อมของมนุษย์นั่นไม่ใช่แค่การประสานรวมของอสนีบาตกับธาตุน้ำเท่านั้น การต่อสู้เป็นการปลดปล่อยขั้นสุดท้ายของธาตุสายฟ้า และกฎแห่งเวทขั้นสูงสุดของธาตุสายฟ้าก็คือการทำลายล้าง
อืม
มนุษย์ที่แสนเจ้าเล่ห์ แต่ว่าเข้าใจแค่เพียงนิดก็กล้าเอามาใช้งานอย่างนั้นเหรอ เขาได้รับแรงสะท้อนกลับไปเต็มๆแน่
นี่นับเป็นครั้งแรกที่ข้ารู้สึกได้ถึงความอันตรายจากมนุษย์ เป็นแค่มนุษย์ตัวเล็กๆสองคนที่มาถึงขั้นนี้ได้ จากการครอบครองไข่มุกอัศจรรย์ หากเป็นเผ่ามารที่ยิ่งใหญ่ล่ะก็
เออ
<laughs> ข้าตั้งหน้าตั้งตารอคอยเข้าไปทุกวันแล้ว พวกเขาคลายแรงสะกดอาณาเขตได้แล้ว
ยังไงเราก็เอาชนะมารสวรรค์ขั้น10ได้ถึง2คน อีกอย่างเจ้าเกยยังใช้พลังกฎแห่งเวท พวกเขาคงไม่กล้าดูถูกมนุษย์อีกแล้วล่ะ
พวกเรา ชนะอีกแล้ว
ชนะอีกแล้ว
ใส่แจ่วงดงาม
<laughs>
เจ้าเกอ
มีความภูมิใจภูมิใจ
แรงสะท้อนกลับ
โอ้ย
เฮ้ย เจ้าบุ่มบามเกินไปไม่เคยเห็นเจ้าใช้พลังกฎแห่งเวท
ไม่นึกว่า พลังแห่งการทำลายล้างจะแกร่งขนาดนี้ถ้าไม่ได้เจ้าช่วยแบ่งเบาข้าคงถูกแรงสะท้อนอัดแน่แล้ว จริงสิ พูดไปเจ้าก็คงไม่เชื่อเมื่อครู่เหมือนข้าจะสัมผัสได้ถึง
อืม
พลังของนาง
อ่า
พลังของนางเหรอ
นี่ไง
ถูกต้อง
มาแล้ว
มาแล้วจ้ะ
เป็นพลังของนาง
โอ้โห
เออชักกี้หลบไป
หลบไปจ้ะ
เมแกนกำลังมาแล้วจ้ะ
<laughs> เจอกูหน่อย
<laughs> มาแล้วนี่มันต้องมารอดูแล้วว่ามาครั้งนี้คือจะยังไงแต่ว่ามีการแบบว่าส่งสัญญาณพลังมาให้เนาะ
อืม ใช่
อืม
อาจจะเป็นเพราะเคยเชื่อมไข่มุกด้วยกันบ้างมั้ง่เออ
ใช มันก็เลยแบบว่าสื่อถึงกันแล้วแม่พูดเลยมาลายไปซะคือก็คือแค้นอยู่แล้วด้วยแล้วก็แบบมาช่วยเนาะสองคนด้วยอะไรอย่างงี้ก็ต้องรอดูว่าแบบว่าใน EP หน้าจะเป็นไงแต่ EP นี้ก็คือชนะอีกแล้วหลังนี้ก่อนอันนี้ก็ชนะเย่หมิงไป
อ่าฮะ
หา
เนาะอันนั้นก็คือยังไม่ตุยแต่ก็คือแบบว่าช็อกเขาหักเนาะไม่คิดว่ามนุษย์สองคนนี้จะแบบว่า
อ่า จะเอาชนะ
ชนะเขา
เอาชนะ
เรา
ได้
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 เออ
ถือว่าน่าสนใจน่าสนใจเนาะนะครับแล้วก็เลยไม่จบฝั่งส่งทางด้านของหนูน้อยชัก
อ่าฮะ
อ่า
กี้ <laughs> จำชื่อไม่ได้
ก็ไม่คิดว่าเขาจะส่งสองคนติดนะ
เอ
ใช
อ่ก็คือกะให้แบบสู้ต่อเลยอะไรอย่างงี้ซึ่งตอนแรกก็คิดว่าเหมือนจะไม่ไหวแต่ปรากฏเหมือนก็เป็นหลานเกินเนาะก็เลือกที่จะใช้ไอ้พลัง
เออ กฎแห่งเวท
กฎแห่งเวทขึ้นมาพอดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบรุนแรงมาก
อืม
อืม
ก็เลยเอาชนะไปอีกแต่ว่ามันเหมือนมันก็เริ่มสะท้อนกลับ
มีพลังสะท้อนกลับ
สะท้อนกลับใช่
ก็ยังดีที่แบบฟาวาก็ช่วยแบบประคองไว้ได้พอดีอะไรอย่างงี้ไอ้สองคนมันก็เริ่มกลัวแล้วไอ้ของมันสวรรค์น่ะ
อืม เออ
อืม
มันรู้สึกแบบเฮ้ยไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อน
เออ
ไม่น่าเชื่อว่าพลังไข่มุกอัศจรรย์นี่มันจะทำได้ถึงขนาดนี้
เออให้มนุษย์สองคนแบบว่าแข็งแกร่งขนาดนี้แล้วถ้าไข่มุกจันไปอยู่ในมือของ
เออ
ของเผ่าเราล่ะ
เผ่ามาร
เออของเผ่าเราล่ะจะเป็นยังไงอะไรอย่าง
เออ
ยังไงอะไรอย่างงี้ส่วนฝั่งพ่อพ่อแม่แม่ก็คือดีใจ
เงี้ยเออ
นี่คือปรากฏการณ์ไม่คิดว่ามนุษย์จะต่อสู้ได้
ชนะอีกแล้ว
ชนะอีกแล้วก็เลยแบบเป็นกำลังใจอย่างดีเลยอ่ะก็เดี๋ยวไปรอดูกันต่อละกันว่าใน EP หน้าจะเป็นไงต่อไปเนาะนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ Reaction กับ Anime แดนไข่มุกอัศจรรย์ใน EP ที่42นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ฝากทาง IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ทั้ง3คนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอใหม่ทีหนึ่งกับ Reaction ใน EP หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ